มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตามคำเรียกร้องวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวน้ำไปก่อนนะคะคุณผู้ชมพรุ่งนี้ค่อยกินผัดไทยค่ะนี่เลยนี่ของป้านะคะคุณผู้ชมของป้าก็จะประมาณนี้พอเลย น้ำลวกก็ป้าใช้น้ำน้อยไงคะคุณผู้ชมเพราะว่าป้ารีบป้ารีบพอใช้น้ำเยอะป้าหิวป้าทนไม่ไหวฝ่าน้ำมันจะเดือด <laughs> แก๊สป้าก็ไม่แรงด้วยป้าเลยเอาน้ำน้อยๆรีบลวกรีบกินค่ะคุณผู้ชมไม่ไหวไม่ไหวเหี่ยวอันนี้ของคุณลุงค่ะของคุณลุงก็จะพิเศษแอนพิเศษค่ะคุณผู้ชม <laughs> โรย มียังไงใส่อย่างนั้นมีไงกินอย่างนั้นโอเคตักลาดตักลาดตักลาดจบค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปปรุงกันนะคะอันนี้ของคุณลุงค่ะ ของคุณของคุณลุงก็ชามพิเศษแอนพิเศษ <laughs> ใส่พริกป่นคุณลุงก็จะกินเผ็ดหน่อยใส่น้ำส้มใส่น้ำปลาแค่นั้นแหละค่ะคุณลุงอะ มาค่ะคุณผู้ชมกินก๋วยเตี๋ยวหิวนี่
มาครับแม่
ก๋วยเตี๋ยวง่ายๆสไตล์ป้าลุงนี่แหละ
งัดมาขึ้นเลย
<laughs> น้อยไปลุงอะ
อืม
มื้อกลางวัน แล้วก็มื้ออะไรนะลุง
มือมือเย็นครับ
มื้อกลางวันมื้อเย็น รวมกันอยู่ที่มื้อค่ำ หลับสบายงานเนี้ยหลับยาวยิงยาวเลย นอนลืมกลเลยมั้งเนี่ยอิ่มจัด ปลายตะเกียบลุงจะใส่ตาป้าไหมเนี่ย หรือเราหิวกันก็ไม่รู้เนาะ
ครับ